สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล การสร้างเตาคิดว่ายากแล้วนะครับ สิ่งที่ยากไปกว่าการสร้างเตาก็คือนะครับ เมื่อได้เตามาแล้วนะครับ หรือว่าซื้อมาแล้วนะครับ ปัญหาสำคัญที่สุดที่ เอฟ ซี ประสบพบมาก็คือ การจุดเตานะครับ ช่วงแรกนะครับ บังคับให้แก๊สมาช่วงนี้จะเกิดปัญหากับทุกคนนะครับบ่ว่ามือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ แม้กระทั่งตัวแอดเองนะครับ การจุดเตาแต่ละครั้งถ้าจะให้ประสบผลสำเร็จที่แอดเฮ็ดเป็นประจำเราด้วยประสบการณ์ที่เฮ็ดมาตลอดนะครับ ก็คือนะครับ ต้องมีถ่านนะครับครับต้องมีถ่านนำนะครับ เพราะว่าถ้าบ่มีถ่านนำร่องนะครับ ความร้อนจะบ่เกิดรุนแรงนะครับ ถ้าเฮาลำพังเอาเฉพาะฟืนใส่แล้วก็จุดไปนะครับ จะโดนนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาจุดถ่านพร้อมกับฟืนไปนำนะครับพอถ่านลุกติดดีนะครับถ่านตัวนี้จะให้ความร้อนสูงนะครับ แล้วก็มาเผาไหม้ฟืนนำกันอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็เกิดความร้อนบวกเป็นสองเท่านะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เวลาเฮาเอาฟืนใส่นะครับ จะเฮ็ดให้ไฟลุกท่วมสูงนะครับ พุ่งขึ้นท่อแกนกลางนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมานะครับบ่อยนะครับว่าไฟลุกขึ้นบ่บ่ขึ้นท่วมท่อแกนกลางแห้งคือของแอดนะครับ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวแอดจะมาบอกนะครับ ว่าวิธีการเอาถ่านใส่เฮ็ดแบบใดนะครับแล้วแอดก็บ่ได้ยุ่งยากหยังเลยนะครับเฮ็ดครั้งเดียวแล้วก็เสร็จนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ช่วงที่ว่าแอดจะเปิดเตาเก็บถ่านนะครับ แอดจะมาทำความสะอาดนะครับ ดึงท่อแกนกลางขึ้นนะครับถ่านก็จะได้ตกลงไปนะครับ ข้างล่างนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ท่อแกนกลางออกเป็นถ่านที่ว่าตกลงไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ปริมาณเท่านี้เลยนะครับบ่ต้องไปแตะต้องเอียงนะครับ แล้วก็เอาเตาเข้ามาตั้งได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเตา เอฟ ห้า อี นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไม้นะครับออยไฟจุได้เลยนะครับ เวลาเรามาจะมาจุดเตานะครับ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นำไปปฏิบัตินะครับเฮ็ดแบบนี้นะครับ การจุดเตาก็จะได้รุนแรงนะครับ ตามที่แอดบอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ